بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนนะคะหะดีษที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นหะดีษที่พูดถึงวันเวลาค่ะอันอุกบะบินอามิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลาตะกูมุสซาอะตุฮัตตายะตะกอรบุซซะมานะฟะตะกูนูอัสซะนะตุกัชชะฮริวัชชะฮรุกัลจุมุอะติวะตะกูนุลจุมุอะตุกัลเยามิวะยะกูนุลเยามุกัสซาอะติวะตะกูมุสซาอะตุกัดดอรมะติบินนาริ รอวาฮุอัตติรมีซีค่ะรายงานจากท่านอุกบะบินอามิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะคะได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าวันกิยามะห์จะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าวันเวลานั้นจะผ่านไปอย่างรวดเร็วหรือว่าวันเวลาจะสั้นลงฟะตะกูนุสซะนะตุกัชชะฮริประหนึ่งว่า1ปีเหมือนกับ1เดือนวัชชะฮรุกัลจุมุอะติประหนึ่งว่า1เดือนเหมือนกับ1สัปดาห์วะตะกูนุลจุมุอะตุกัลเยามิประหนึ่งว่า1สัปดาห์เหมือนกับ1วันวะตะกูนุลเยามุกัสซาอะติและเหมือนกับ1วันนั้นเท่ากับ1ชั่วโมงวะตะกูนุสซาอะตุกัดดอรมะติบินนาริและ1ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนกับไม้ขีดที่จุดไฟแล้วมันก็มอดลงบันทึกโดยอิหม่ามอัตติรมีซีค่ะ หะดีษบทนี้นะคะถ้าเราจะพูดถึงวันเวลานะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะรู้สึกได้อย่าง ชัดเจนเลยว่าวันเวลานั้นผ่านไปอย่างรวดเร็ววันวันหนึ่งเราทำอะไรได้ไม่กี่อย่างวันหนึ่งถ้าหากว่าเราจะตั้งใจทำกิจกรรมสักหนึ่งอย่างได้เพียงหนึ่งกิจกรรมก็ถือว่าเก่งมากแล้ววันหนึ่งเราหันซ้ายหันขวาแป๊บเดียวเวลาก็หมดไป ที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรคะนักรายงานหะดีษนะคะได้บอกไว้ว่าเนื่องจากว่ามนุษย์ในยุคสุดท้ายหรืออาคิริซะมานนั้นวันและเวลาของเขาไม่เกิดบารอกะห์ในนั้นค่ะคำว่าไม่เกิดบารอกะห์ก็คือเขาใช้เวลาหมดไปกับสิ่งที่เรียกว่าสิ่งไร้สาระมากจนเกินไปจนทำให้ช่วงเวลาดีๆที่จะเป็นช่วงเวลาของอิบาดะห์ช่วงเวลาของการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นเป็นเวลาที่น้อยลงทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยก็หมดเวลาและถ้าพูดในเชิงของวิทยาศาสตร์นะคะทุกๆวันนี้เราก็มี24ชั่วโมงเหมือนกับคนในอดีตนั่นแหละค่ะแต่ด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโลกของเรานั้นหมุนนะคะมันเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยที่เรานั้นไม่สามารถที่จะหยิบจับอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิม ถ้าจะพิจารณาจากหะดีษบทนี้นะคะให้เรารู้ว่าวันเวลาที่ผ่านไปในแต่ละวันนั้นนั่นคือการที่เรานับถอยหลังเข้าสู่วันกิยามะห์เท่ากับวันที่เรานั้นนับถอยหลังเดินทางไปสู่ความตายนั่นเอง1 1 ปีเท่ากับ 1 เดือนเร็วจริงๆค่ะเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะเข้าสู่รอมฎอนแล้ว1เดือนเท่ากับ1สัปดาห์แป๊บๆนี่ก็วันศุกร์แล้วค่ะ1สัปดาห์เท่ากับ1วันนะคะแป๊บเดียววันหนึ่ง24ชั่วโมงผ่านเราไปอย่างรวดเร็วมากแล้ว1ชั่วโมงผ่านไปไวมากยิ่งหากว่าเราใช้เวลามันกับสื่อออนไลน์หรือว่าเราใช้เวลากับมันกับสิ่งที่ไร้สาระเวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่ถ้าเรากลับกันค่ะเอา1ชั่วโมงนั้น5นาทีนั้น10นาทีนั้นมาให้ความสำคัญกับการอ่านอัลกุรอาน5นาที10นาทีของเราจะมีบารอกะห์กับชีวิตเป็นอย่างมากทุกวันนี้เราใช้เวลาในการนอน8ชั่วโมงทำงาน8ชั่วโมงกินแล้วก็ทำอย่างอื่นเป็นเวลา8ชั่วโมง8 3 24 24ชั่วโมงของเราหมดไปกับการนอนมากเหลือเกินหมดไปกับการทำงานมากเหลือเกินแล้วก็หมดไปกับสิ่งที่ไร้สาระไม่น้อยเลยทีเดียวขอเรียกร้องเชิญชวนพวกเราทุกคนนะคะให้1วันของเราอย่าให้1วันพลาดไปโดยที่เราไม่ได้อ่านอัลกุรอานน้อยที่สุด1อายะห์ดีที่เราจะทำได้คือ1หน้านักวิชาการยังบอกเลยนะคะว่า1หน้าในการอ่านอัลกุรอานเนี่ยถือว่าเป็นบารอกะห์ให้กับชีวิตของคนคนนั้นในแต่ละวันดังนั้นค่ะเราอย่าพลาดละหมาดดูฮาเราอย่าพลาดการละหมาดซุนนะห์ก่อนหลังละหมาดฟัรดูนะคะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เวลาของเรานั้นมีบารอกะห์มากขึ้นและที่สำคัญหาเวลาแสวงหาความรู้ค่ะเพราะเราจะยังไม่จบลมหายใจไปจนกว่าความรู้ของเราที่มีนั้นมันจะเพิ่มขึ้นในแต่ละวันขอให้เราให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์